มหานมามมะในธรรมพกประการนี่คือหนึ่งมหานมามมะพระองค์เพ่งทรงระเนิบถึงพระตถาคตว่าแมนพอเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีผ่าผ่าเจ้านั่นเป็นผู้ไกลจากกิเลส รัศหูสอบไล่โดยพระองค์เองเป็นผู้เทิงผอมด้วยวิชาแล่จรณะเป็นผูไปแล้วด,ด้วยดีเป็นผูหูโลกอย่างแจ่มแจง้งเป็นผูสามารถฝึกบุรุษที่ควรฝึกไล่อย่างบอมีไผยยิงกวัว เป็นคู่ของเทวดาแต่มนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้หูผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแหนกธรรมสั่งสอนสัตว์มหานามะสมัยไหลอริยะสาวก ระหนึกถึงพระตถาคตสมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นยอมบอ่ถือราคะกลุ่มรุ่มบ่ถือโทสะกลุ่มรุ่มบ่ถือโมหะกลุ่มรุ่มสมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นยอมลำเนินไปตรง มหานามะอริยาสาวกผูมิจิตดำเนินไปตรงเพาะป่ารบผาตถาคตยอมไหลความหูอัตทะยอมไหลความหูธรรมยอมไหลความป่ามโมดอันประกอบด้วยธรรปีติยอมเกิดแก่อริยาสาวก ผู้มีความปลาหมดกายของอริยาสาวกผู้มีใจประกอบด้วยปีติยอมสงบอริยาสาวกผู้มีกายสงบแลยอมสเสวยสุขจิตของอริยาสาวกผู้มีสุขยอมตั้งมันมหานามะ อริยสาวกนี่เฮ้ากาวาเป็นผู่ถึงคววมสงบอยู่ในมูสัตผู่ถึงความบ่อสงบเป็นผู้บอมีความพยาบาทอยู่ในมูสัตผู่มีความพยาบาทเป็นผู่ถึงพร้อมด้วยกระแสธรรมจะิญพุทธะนุสติ มหานามะพระองค์เพิงทรงเจริญพุทธานุสตินีแมนเหมื่อยางอยู่เพิงเจริญแมนเหมื่อยืนอยู่เพิงเจริญแมนเหมื่อนั่งอยู่เพิงเจริญแมนเหมื่อนอนอยู่เพิงเจริญแมนเหม่อ กำลังเหตุเวียกอยู่เพ่งเจริญแมนเมื่อนอนเบียดปุตยอยู่เทิงทีนอด